นั่นเดียวครับเพราะมันหนักกว่ากันครับ
ครับ
อ้าว
หนักน้ำหนักดีกว่าหนึ่งละ
น้ำหนักดีกว่ากันครับ
น้ำหนักบาทหนึ่งครับ
ครับ
หนึ่งแล้ว
มันแน่นครับ
มัน
แล้วก็
หัวกระเทียมเขาแน่นเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยลงหัวปล่อยธรรมชาติ
หัวแน่นเนาะ ครับครับ อืม
ปีที่แล้วครับพอหันมาบอกว่าใส่เกลือแผ่นให้เบิ่ง ปุ๋ยบ่ต้องใส่เพิ่นว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องเกษตรกร ที่เคารพรักเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่ทำเกษตรกรรม วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้มาตามติดชีวิตเกษตรกร เพื่อที่จะมาดูว่า เขาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซาน กับกระเทียมแล้วเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวหมอยาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณท่านมิสเตอร์เกษตรนะครับท่านอาจารย์สมภาคครับ วันนี้ผมก็เลย ชวนอาจารย์นะครับมาดูพืชการเกษตรอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือกระเทียมเราอยู่ที่ศรีสะเกษ
ครับ ครับ
นะครับเป็นพื้นที่ที่ปลูกกระเทียมมากที่สุดในประเทศไทย
โอ้
นะครับก่อนที่เราจะคุยเรื่องอะไรต่อไปนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอแนะนำให้รู้จักกับพ่อสุทัศน์เครือชัย
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ครับผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อครับ
อาจารย์สัมภาษณ์พ่อได้โดยตรงเลยนะครับ
โอ้โห คุณพ่อสุทัศน์ครับ
ครับผม
คุณพ่อสุทัศน์เนี่ยปลูก พืชพันธุ์ชนิดไหนบ้างครับที่ปลูกเรือขนาดนี้
ผมปลูกแต่กระเทียมนะครับ
กระเทียมครับ
ครับผม
กระเทียมอย่างเดียวเลย
ครับ
เราปลูกกระเทียมเนี่ยกระเทียมที่ปลูกนี่เป็นกระเทียมพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์พื้นบ้านเราเลยครับ
พันธุ์พื้นบ้านศรีสะเกษถือว่าเป็นกระเทียมที่หอม
ครับ
แล้วก็มี รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ยพื้นที่ปลูกกี่ไร่ครับ
1 ไร่ครับ
หนึ่งไร่
ครับ
ใช้หนึ่งไร่เองนะครับ
ครับ
หนึ่งไร่นี่ทำคนเดียวเลย
ทำคนเดียว
แล้วก็ปลูกกระเทียมมาเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยกี่ปีแล้ว
ผมปลูกมาได้3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
ครับ
เริ่มปลูกมาตั้งเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับทุกวันนี้3
ครับ
ปี
ครับ
วันนี้มาเนี่ยพอดีพ่อสุทัศน์ได้เก็บแล้วเก็บผลิตภัณฑ์แล้ว
ครับ ครับ
ก็มาไม่ทันเห็นแปลงแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะมาสอบถามว่า
ครับ
วิธีการที่ว่าใช้คู่หูมันเข้าไปในชีวิตของพ่อได้อย่างไรแต่ผมจะถามเรื่องแรกก่อนว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองศรีสะเกษเขามีวิธีการปลูกอย่างไร
วิธีปลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ไปไถพรวนดินก่อน
ครับ
ก็มาปั่นพรวนดินให้มัน เป็นผงก่อน
ครับ
ว่าถ้ายามสิปลูกปุ๊บก็มาตีแปลงตีแปลงก็ฉีดนี่ล่ะปุ๋ยเฮานี่ล่ะครับ
คู่หูนี่นะ
คู่หูนี่ครับ
ใช้คู่หู
ครับแปลงเนี่ยกว้างยาวขนาดไหน
ขนาดว่าหนึ่งครับ
วาหนึ่ง
ครับ
คูณยาวไปตามจำนวนไร่อย่างนี้เหรอครับ
ครับผม
แล้ววาหนึ่งเนี่ยเวลาเรา พอเตรียมแปลงเสร็จก็ฉีดคู่หูไป
ฉีดคู่หู
อ๋อครับผมพอฉีดคู่หูเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับกับ
รดน้ำ
รดน้ำ
รดน้ำแล้วก็ปลูกเลยครับ
เอากลีบกระเทียมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำยังไงครับ
แกะออกครับ
แกะกลีบกระเทียมออก
ครับผม
แกะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ครับ
ปลูกห่างกันยังไงครับ
ปลูกห่างกัน13 เซนครับ
แต่ละเม็ดเนี่ย13 เซนโอ้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับในการฉีดครั้งแรกเท่าไหร่ครับ
ครับผม ครับฉีดครั้งแรกก็ครึ่งใส่ 2 ช้อนครับ
ใช้ฝาครับครึ่งฝา
2 ช้อนต่อ
นี่ตอน 2
ช้อน
10 ก้อน 2 ช้อนต่อ 16 ลิตรจิ้ม
ช้อนอ๋อก่อนที่จะจิ้ม กลีบ
ครับ
กระเทียมลงไป
ครับ
มันกี่เดือนกี่วันกันครับถึง จะขึ้นจะงอก
6 วันครับงอกขึ้นมาเลย
แล้วเราพ่นอะไรอีก
บ่ได้พ่นครับ
หยุดไปกี่วันถึงพ่นครั้งหนึ่ง
15 มื้อครับ
15 วัน
ครับ
ยาวขนาดนี้ครับ15 มื้อ
ยาวขนาดนี้
พอมัน
ครับ
แล้วเราก็พ่นอีกทีหนึ่ง
พ่นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
พ่นบาดนี่ก็พ่นใส่ซ้อนหนึ่งครับ
ใช้ช้อนหนึ่ง
ครับ
นี่ผมถามไปล่วงหน้าเรื่องปลูกแล้ว
ครับ
ผมมาถามว่า กระเทียมเนี่ยเราก็พ่นไปอย่างนี้กี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งพ่นทีหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งพ่นทีหนึ่ง
และกี่วันเก็บได้
90 วันครับ
90 วันรู้จักเวอร์แพนไคโตซานคู่หูเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ปีที่แล้วครับพ่อหันมาบอกว่าใส่เพื่อแผ่นในเบื้อง ปุ๋ยบ่ต้องใส่เพิ่นว่า มันสิงามเพิ่นว่าผมก็บ่มักปุ๋ยอยู่แล้วผมอยากกินที่มันปลอดสารแน่นะครับ ผมอยากกินที่มันปลอดสารผมก็บ่อยากให้พี่น้องกินที่มันมีสารพิษ เพิ่นว่าปุ๋ยนี่มันสิมีสารพิษแต่ว่าก็สร้างเพิ่นแต่ว่าผมก็บ่มักปุ๋ยผมบ่มาฉีดตัวนี้จังบ่มีสารนะครับทุนก็น้อยครับ ลดต้นทุนนำ
ลดต้นทุนด้วยอาจารย์ภูช่วยบอกสักนิดนะครับว่าตอนนั้นมันแนะนำเพราะอะไรครับ
อ๋อครับคือในพื้นที่กระเทียมเนี่ยครับก็เมื่อประมาณ2 ปี 3 ปีที่แล้วนะ
ครับ
ก็ไปดูพื้นที่กระเทียมอยู่ที่ จังหวัดอุบลซึ่งมันมีปัญหาเรื่องของเชื้อราครับ
ครับ
เวลาปลูกปั๊บบางเม็ดมันก็จะไม่ขึ้นเพราะโดนแมงโดนเชื้อรากินนะครับก็เลยเอาตัวไคโตซานกับตัวคู่หูของเราเนี่ยนะครับมาให้ทดลองใช้ทีนี้พอมาเจอคุณพ่อหานนะครับคุณพ่อหานก็มาแนะนำก็ได้แนะนำพ่อหานมาพ่อหานก็ได้มา
พอหาร ครับ
สื่อสารต่อ
ครับ
ให้กับเกษตรกรนะครับ
พ่อสุทัศน์ครับ
ครับ
โดยกระเทียมเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะกระเทียมของเราน่ะมันเป็นโรคตามที่อาจารย์ภูเขาว่าไหมครับ
ใช่ครับ
จริงเหรอครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นมันมีโรคอะไรบ้างครับที่เข้ามายุ่งกับกระเทียมของเรา
โรครา
โรคลา
หนอน
หนอนนี่มันกินอะไรเราครับ
ไม่กินใบกระเทียมครับ
กินใบกระเทียมตอนมันยังเป็นใบมีใบอยู่
ครับผม ตอน ครับผม
มากินใบกระเทียมมีลากินที่หัว
ครับผม
หนอนกินที่ใบ
ครับ
และมีอะไรครับ
มันก็มีเท่านั้นนะครับ
มีสองอัน
ครับ
ที่จะมายุ่งกับของเรา
ครับหายาตลาดมาฉีดครับ
ใช้ เอายาตลาดมาฉีด
ครับผม
เป็นเคมีจากตลาด
เคมีจากตลาด
เอามาฉีด
ครับ
ฉีดแล้วใช้งบประมาณเยอะไหมหนึ่งไร่เนี่ย
ก็ ประมาณ500ครับ
500 บาทต่อครั้ง
ครับ
โอ้โหฉีดไปเยอะๆอย่างนั้นเลย500 บาท
ครับ
แล้วมีอะไรครับอันนั้นยาฆ่าหนอนนะ500เหรอยาฆ่าราอีกไหม
ครับผม ยาคาร่าก็300ครับ
300 5 6 7 8ต่อหนึ่งไร่นี่นะ
ครับผม ครับผม
ต่อหนึ่งครั้งหรือยังไง
ต่อหนึ่งครั้ง
เราฉีดกี่ครั้งอ่ะ
แต่เมื่อก่อนฉีด2 ครั้ง
2 ครั้งกว่าจะเก็บได้
ครับผม
ถูกไหมครับปกติกระเทียมเนี่ยตอนนี้เราบอก90 วันเก็บไอ้ก่อนนั้นน่ะก่อนจะใช้คู่หูอ่ะกี่วันเก็บ
ครับผม ก็85 วัน
85 วันเหรอหมายความว่าพ่อก็นอกจากใช้เคมีในการปลูกแล้ว
ครับผม
เพื่อที่จะเก็บเนี่ยก็ต้องเก็บ85
ครับ
วันเพราะเราเร่ง
เร่ง
โดยไปที่ร้านขายยา
ครับผม
และบอกว่าขอซื้อปุ๋ยลงหัว
สืบ ลูกค้าผม
ก็เลยเก็บได้ไว
ใจไว้
เหตุผลนี้ก็คือไปซื้อปุ๋ยลงหัวอีกเท่าไหร่
ครับสื่อปุ๋ยลงหัวนี่ก็ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ800กว่าบาทครับ
กระสอบ800กว่าบาทใช้ไปกี่กระสอบ
กระสอบหนึ่งครับ
กระสอบหนึ่งเมื่อกี้พ่นทั้งยาหนอนทั้งยาลา
ครับผม
ครั้งละ5 6 7 8ครั้งละ800 2ครั้ง
ครับ
นี่ซื้ออีก 800รวมแล้วก็ใช้ไปทั้งหมด
ครับ ครับ
8 3 24 2,400 บาท
ครับ
ครับ
ในตอนหนึ่งครอบถูกไหมครับ
ครับผม ครับครับ
แต่หลังจากนั้นปีนั้นที่ผ่านมาพอมารู้จักคู่หู
ครับ พ่อจากคู่หู
รู้จักคู่หู
ครับผมบ่ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลย
ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่
ปุ๋ยก็มาต้องใส่
ไอ้800ไม่ต้องใส่แล้วปุ๋ยลงหัวไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่
เคมี
เคมีก็ไม่ใส่
หนอน
หนอนก็บ่มี
ลา
ราก็บ่มีครับ
ก็ไม่มี
คุณพ่อคิดว่าหัวผลผลิตที่มันได้
ครับ
มันแตกต่างจากที่เราเคยใช้ครั้งก่อนยังไง
แตกต่างกันอยู่ครับเพราะมันหนักกว่ากันครับ
ครับ
อ้าว
น้ำหนักดีกว่าหนึ่งละ
น้ำหนักดีกว่ากันครับ
น้ำหนักบาท
ครับ
หนึ่งแล้วครับ
หนึ่งครับ
มันแน่นครับ
มันแน่น
แล้วก็
หัวกระเทียมเขาแน่นเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยลงหัวปล่อยธรรมชาติ
หัวแน่นเนาะ ครับครับ หนึ่ง
หัวเนี่ยก็จะแน่นขึ้น
ครับ
แน่นขึ้นกว่าการใช้ปุ๋ยลงหัวไหมครับ
ครับแน่นกว่าครับ
แน่นขึ้น ดังนั้นเมื่อมันแน่นขึ้นกว่าการใช้ปุ๋ยลงหัวและสีสันมันล่ะครับอุ้ยโทษครับ
สีสันก็ดีคือกันครับ
สีสันดีขึ้น
ดีขึ้น เมื่อก่อนนี่จับ
เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้ใช้
บ่ได้ใส่จับขึ้น สู้ว่าจับขึ้นจังซี่ สมมติว่าตัวนี้น้ำหนัก5ขีด ตัวนั้นสิได้อยู่4ขีด ใส่ปุ๋ย4ขีดตัวนี้สิได้5ขีดครับ
พวงเดียวกัน
พวงเดียวกัน
จำนวน
จำนวนเท่ากันเท่ากันครับ
เท่ากัน ก็หมายความว่าน้ำหนักดี
ครับ
ครับ
ให้ความรู้สึกว่ามันแน่น
แน่น
และที่สำคัญก็คือว่าไม่มีหนอนไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีเชื้อราติดตาม
บ่ได้ฉีดด้วยครับ
ครับสมัยก่อนตอนที่เราเก็บตอนที่ยังไม่ได้เจอคู่หูเวลาเก็บมาถอนมานะเราเห็นว่าลาเนี่ย
รากมันจะขึ้นด้วยครับ
แม้แต่แห้งแล้วก็มีลาอยู่
ครับครับครับ
เห็น
มีฮอตหนอนครับ
มีหนอนด้วย
ครับ
หนอนก็จะคายตัวออกมา
ครับ
ค่อยๆกระดึบกระดึบมาอย่างนี้เหรอครับโอ้โห
ครับ
ไร่หนึ่งที่ไปใช้เคมี ไร่หนึ่งน้ำหนักการ ถอนมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ
มันกี่พันกิโลกี่ร้อยกิโลกันครับ
ก็ได้ประมาณตันกว่าครับ
หลังจากนั้นมา
ครับ
พอมารู้จักคู่หูมหัศจรรย์
ครับ
นะครับเวอร์แพนเวอร์แพนกระซานถอนมาแล้ว
ถอนมาแล้ว
จำนวนน้ำหนักครับ
จำนวนน้ำหนักตัวนี้จะได้2 ตันครับ
2 ตัน
ครับ
ตันกว่าๆเป็น2 ตัน
ครับ
ปีที่ยังไม่ใช้ได้เงินเท่าไหร่ ตันกว่าๆนะ
ตันกว่าๆอยู่ครับก็ได้เงินก็ขายเนี่ยพี่น้องกินน้ำเนี่ยก็ได้อยู่แล้วครับ4-5 หมื่น
4-5 หมื่น
เพียง
ครับ
ปัจจุบันหลังจากใช้คู่หูสักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 7-8 หมื่นนี่ครับ
7-8 หมื่นเพิ่มเข้าไป
เพิ่มมา
ครับ
อีก 30,000นะครับแล้วก็30,000นี่เราก็
ครับ
ต้นทุนของเราใช้ไปทั้งหมดรวมค่าแรงอะไรแล้วเนี่ยเราใช้เท่าไหร่
ก็ใช่แต่
คู่หู
คู่หูนี่ครับ
ครับ
เสียเงินไปเท่าไหร่คู่หูนี้
1,200ครับ
1,200 เสีย 1,200
ครับ
ได้2 ปีพุ่นเลยครับ
1,200ได้2 ปี
ครับ
ตกปีละ600
แล้ว พี่ละ600แล้วใช้มาแล้วได้ตั้ง5 6 7 8ได้
ครับ
80,000 คราวก่อนนู้น 50,000 ลงทุนไปทั้ง เรายังไม่ได้คำนวณหัวพันนะ
ครับ
เราคำนวณแค่เสียไปนะมันก็ 2,400 แล้วถูกไหม
ครับผม
2,400 มีงานเงินค่า
บ่พอเลยครับนั่นปุ๋ยห้องพื้นอีก
ไม่พออีก ยังมีปุ๋ยรองพื้นอีก
ครับผม
ก็เบ็ดเสร็จประมาณเกือบ 5,000
ปุ๋ยห้องพื้น
เกือบ
ครับประมาณ 5,000 ประมาณ
5,000 พูดกันง่ายๆว่า
ตีว่าไปหาพันถ้า
5,000
5,000 ซะนะที่สำคัญตกปีที่แล้วปีก่อนหน้าที่จะเจอคู่หู
ปุ๋ยครับ ครับ
ใช้เงินไปทั้งหมด 5,000 เกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ครับ
การกำจัดหนอนกำจัดแมลงต่างๆแต่หลังจากมาเจอคู่หู2 ปีใช้ไปทั้งหมด
1,200ครับ
1,200
<laughs> ยังหวานเบิดอยู่ครับ
ปีละ600อย่างที่ย้ำไว้
ยังหวานเบิดอยู่เลยครับ
ครับ
แล้วก็ขายได้ตั้ง 80,000 90,000 นะครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่เป็นแหล่งเห็นว่าเป็นแหล่งที่สำหรับมอบขายหัวพันธุ์ด้วย
ครับ
ขายหัวพันธุ์ด้วยเพราะเป็นพันธุ์ที่ตรงตามสายพันธุ์
ครับ
ครับ
ลักษณะของพันธุ์ศรีสะเกษดั้งเดิม
ครับ
กลิ่นหอมแล้วก็พูดง่ายๆว่าถ้าเอาน้ำมันใส่ลงไปหน่อยนึง แล้วก็ทุบกระเทียมของศรีสะเกษลงไปผัดเนี่ย เรียกว่าหอมตั้งแต่หัวบ้านยันท้ายบ้าน
เห็นว่าพ่อ นอกจากกระเทียมแล้วคุณพ่อก็ทำในเรื่องของหัวหอม
อ้าว
หอมตัวนี้ก็ใช้ของคู่หูเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อเป็นไงบ้างเอาพูดเรื่องหอมนิดนึง
ครับผม
แต่ที่ผมจับเนี่ยนอกจากว่ามันได้น้ำหนักแล้วนะครับ แล้วมันก็มีความเสมอกันนะ
หัวมันแน่นครับ
ครับหอมมันแน่นมีความเสมอกันด้วยนะครับ
ครับ มันบ่คือสิใส่บ่คือใส่ปุ๋ยตลาดครับใส่ปุ๋ยตลาดนี่หัวมันสิบ่แน่นนะ
ครับ
อันนี้จับได้น้ำหนัก
ก่อนไปปลูกหัวมันบ่แน่นจังซี่ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับนี่ไผมาเห็นก็จังได๋เด้อครับ
เห็นอยากได้
ครับมันแน่น
พ่อใช้วิธีดูแลรักษายังไงเผื่อพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ตามบ้านพักเรือนอาศัย
ครับ
อยากจะปลูกสักวาครึ่งวาถูกไหมพ่อ
ครับ
ครับ
พ่อจะแนะนำเขายังไงวิธีการปลูกหอม
ปลูกเฮ็ดคือกันก็ปลูกกระเทียมเนี่ยครับ
ปลูกกระเทียม
ครับเพราะว่าได้ตัวนี้หอมนี่ขึ้นมาได้12มื้อนี่ได้สีดเลยครับ
12มื้อ 12 มื้อก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ 12มื้อค่ะนี่ครับ
พอเราชุ่มไปแล้ว12 มื้อ
12วัน
12 วันก็ฉีดคู่หู
คล้ายๆกัน ครับผม
พ่นคู่หูอัตราส่วนเท่าไหร่พ่อครับที่พ่อใช้
พ่นคู่หู ก็ ที่แรกผมใส่ซ้อนหนึ่งเนาะ
ครับ
ซ้อนหนึ่งก็ต่อ16ลิตร
น้ำ16 ลิตร
ครับผมก็ฉีดคู่กันกับกระเทียมนะครับ
คู่ไปกับกระเทียมเลยก็ใช้สูตรเดียวกับกระเทียม
ครับ สูตรกระเทียมคือเดียวกันเลยครับ
ครับ
ช้อนหนึ่งกับน้ำ16
ใส่สูตร
ลิตร
ครับ
ครับผม
และไคโตซานครึ่งฝา
ครึ่งฝา
นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยครับเขากี่วัน เก็บ
65มื้อครับ
65 วัน ระหว่างนั้นพ่อพ่นแต่ละครั้งนะ ความถี่ยังไง3 วัน5
ก็
วัน 7 วัน
7วัน
7 วันครั้ง
ครับผม
ตั้งแต่มันขึ้นมา15 มื้อ
ครับผม
ก็7 วันครั้ง7 วันครั้งไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
จน65 วันก็เก็บได้
ครับ
ครับนี่สีได้45มื้อก็เลยเศร้าครับว่าได้สีดีครับ
ไม่ได้ฉีดอีกแล้ว
ครับ
ครับผม
มันงาม
ฉีดพอตอนมัน45 วันก็ไม่ต้องฉีดอีกแล้ว
กระเทียมคือกันครับกระเทียมกัน
มันงาม
คือสีได้70มื้อนี่ก็หยุดฉีดครับ
กระเทียมฉีดได้70 มื้อ70 วันก็หยุดฉีด
หยุดฉีด
ของหอมเนี่ยมีโรคแบบไหนบ้างครับ
หอมนี่มีโรคหลายอย่างนะครับหลายหลายกว่ากระเทียม
ครับใช่
โรคหนอน โรครา บาดนี่ก็ไปโรคกุ้งแห้งก็มีเลยครับนี่
โรคกุ้งแห้ง
มันก็
แค่นี้
ก็มีอีก
คล้ายๆกันกับพริกครับ
ครับผม
เอากุ้งแห้งมันเข้าไปที่ไหนครับที่ใบหรือว่า
ที่ใบครับ
ที่ใบนะฮะ
ใบแห้งครับใบแห้งใบมันสีแห้ง
ใบแห้ง ก็แปลว่าหอมมีโรคมากกว่ากระเทียม
ครับผม
แล้วพ่อปลูกแค่ วาสองวาเนี่ย โรคเหล่านั้นเจอไหมครับที่หลังจากใช้คู่หู
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเลย
ครับ
ก่อนหน้านั้นเคยเจอไหมครับก่อนที่ยังไม่เจอคู่หู
เจออยู่ครับ
เจออยู่นะครับ
ครับปีนี้ผมฉีดที่แรกขึ้นมา ผมไปฉีดซอนหนึ่ง พอเก็ตวันเมื่ออีกผมก็ฉีดอีกอยู่ซอนหนึ่งคือเก่า พอเทื่อที่สองมาเทื่อที่สามนี่ผมฉีดอยู่สองซอน ผมเพิ่มขึ้นปริมาณขึ้นมาอีก
อืมครับ
แต่ว่าต้นน้ำก็ใส่ซ้ำเก่าเพิ่มก็มา เพิ่มเป็น3 บาท เพิ่มเป็น3ซอน
แล้วก็ครั้งสุดท้ายกี่ช้อนตอนก่อนที่เราจะเก็บเขาตอน70มื้อ
4 ซอนเทื่อสุดท้ายเชื่อเศร้าเลยบาท
สี่ช้อน
ตอน 70มื้อ 70วัน
สี่ช้อนอัดเลย ครับ
ครับ
อัดเข้าไป4ช้อนเลยน้ำ
ครับ
ครับ
16 ลิตร
ครับผม
และแต่ไคโตซานคงที่ขึ้น
แต่ว่ากับโบได้เปลืองเลยครับผมฉีดไล่ดึงนี่ผมฉีด2 ถังก่อน
2 ถังเอง
ครับผม
เดินแบบไวเลย
เริ่มแบบ
ครับ
นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสูตรการปลูก
ก็
ครับ
กระเทียม
ครับผม
ของพ่อสุทัศน์โดยตรงเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
นี่ใครจะนำไปใช้บ้างก็ไม่เถียงไม่ว่ากันนะ
บกสงวนลิขสิทธิ์ครับ
บริสุทธิ์ลงลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับและสูตรหอมก็เหมือนกับสูตร
ครับผม
เหมือนกันแต่อันนี้เขา65มื้อเขาเก็บได้
คือกัน ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
65วันเก็บได้ วันแรกนะครับผมถามย้อนกลับไปนิดเดียว วันแรกที่เขามาแนะนำคู่หู คุณพ่อเชื่อไหม ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
บ่เสือครับ
เหรอครับ
ครับ
ไม่เชื่อวันนั้นคุณพ่อแสดงทีท่ายังไงครับ
โอ้ยยังสิใส่หน่อยแต่ผมว่าซ้อนเดียวนี่แหม ท่อเล็บนี่ผมว่า ยังบ่เสืออยู่
เหรอ
โอ้คุยผมว่า
มาโวใส่กัน
ก็
จะเชื่อได้ยังไงข้าวขี้เล็บ ข้าวขี้เล็บแล้วพ่นได้เป็นไร่ พูดกับเขาอย่างนั้นเขาหน้าเขาเป็นยังไงคนที่เขามาแนะนำหน้าเขาเป็นยังไง
เขาก็ สนิทกันนะครับก็ว่าโอ้ยลองมึงซะลองมึงสักก่อนเพิ่นว่าก็ปีนั้นผมก็ลองใส่เบิ่งเลยครับเอามาลองเบิ่งผมว่า
มันกี่วันที่พ่อหลังจากฉีดไปแล้วพ่อกี่วันพ่อถึงรู้สึกได้
ก็ เป็นมือที่สองครับเพราะว่าเนี่ยมึงพื้นที่เฮานี่มันสิขึ้นไข่เลยครับไข่เขียวๆเนี่ยก็มันดี
ถ้าดี ถ้ามันดีดินจะเป็นขี้ไข่เขียวๆเป็นตะไคร่สีเขียวขึ้นมา
เป็นตะไคร่
ครับผม
ครับนั่นคือว่ามันดี
มันดีแล้วครับอ้าวผมว่าอ้าวคือเขาถ่ายอยู่ผมว่า
อ๋อ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมครับผู้ปลูกหอมครับ วันนี้ ได้รับความรู้อย่างมากมายจากพ่อสุทัศน์ ผู้ปลูกกระเทียมและหอมที่ศรีสะเกษ ท่านได้ใช้คู่หูแล้วท่านก็เปลี่ยนแปลงวิธีการคิดวิธีการใช้ ลดต้นทุนด้วยการที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ท่านบอกใช้คู่หูก็พอแล้ว ครบถ้วนทุกอย่าง และวิธีการใช้ท่านได้บอกไปเบื้องต้นแล้วว่า ใช้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตามอัตราส่วนของการเจริญเติบโต เพื่อเป็นการสะสมให้ต้นนั้นแข็งแรงขึ้น หัวใหญ่ขึ้น มีน้ำหนักขึ้น ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน และ ผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยา
ครับ
ก็จะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรภาคอีสาน ไปตรวจสอบไปดูแลและสำคัญไปบอกกล่าวข่าวดีนี้ เพื่อเป็นการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตเงินล้าน ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้เหมือนกับที่พ่อสุทัศน์ได้ทำไว้ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน และก็ ผู้จัดการภาคอีสาน และท่านพี่พ่อสุทัศน์
ครับผม
เกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมหอมขออนุญาตลาไปก่อนแล้ววันหน้าจะหาเรื่องการเกษตรดีๆ
ครับ
มาบอกท่านต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี
เอ้
้
ย